คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า เช้านี้ชาวสวน GU นั่งยิ้มกันแล้วครับผม <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง FBS แพทย์ Forex ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับโค้ช Mike สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการวิเคราะห์กราฟเช้านะครับประจำวันที่ 23 เดือนมีนาคม ปีพศ 2565 เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมเพิ่มเติมก็คือโอ้โหปิดกำไร GU ไปนะครับเช้านี้ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับใครที่ถือออเดอร์ buy มาชุดนี้นะครับเช้านี้ผมก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ 1,000 เหรียญนะครับเย้ เข้าพอร์ตไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ถือ buy มาก็ทำรอบมันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูใหม่ว่าวันนี้จะไปยังไงต่อนะแต่ว่าแนวต้านวันนี้น่าจะต้องขยับขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ราคายก high ยก low ขึ้นมาอย่างสวยเลยนะครับคุณผู้ชมต้องบอกงี้นะอย่างสวยเลยนะ GU นะครับแต่ EU ก็แบบยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ <laughs> ส่วนตัวก็ยังมีออเดอร์อยู่เหมือนกันนะครับส่วนทองคำก็ทรงๆอยู่นะเมื่อวานก็ลงมา test ที่ 1910 นะครับแล้วก็พุ่ง rebound ขึ้นมาเลยก็ แรงค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับตามภาษาทองคำนะต้องตีกรอบกันใหม่แล้วตอนนี้ก็เบรกกรอบที่เราตีกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็น sideway แทนเนาะ โอเค ก่อนชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง FBS แพทย์ Forex ไว้ด้วยเลยกันนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิป Forex ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟพร้อมๆกันนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ let's go มาดูคู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นคู่ EUR USD นะครับผมก็ EU บอกว่า มันยังยกโลอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็รอดูกันไปก่อนนะครับในส่วนของ Time Frame Day เมื่อวานเนี่ยที่ราคาลงมาด้านล่างตรงนี้นะแล้วไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชมแล้วพุ่งขึ้นมาปิดที่เดิมเลยนะครับกลายเป็นว่ามาปิดแท่ง hammer ตรงแนวรับที่เป็นกรอบเทนตรงนี้พอดีนะครับเลยมองว่าวันนี้มีลุ้นแล้วครับผมขา buy นะครับใครที่ยังอยู่นะ <laughs> ใครที่ยังอยู่แล้วไม่โดน SL ออกไปก่อนนะเมื่อวานก็มาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับส่วนตัวผมอยู่ครบทุกไม้เลยนะครับไม้ที่ buy กันมาด้านบนตรงนี้ก็อยู่นะไม้นี้ก็อยู่ไม้เมื่อวานได้มาเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปยังไงต่อนะครับสำหรับ EU นะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยแนวโน้มนะครับผมยังมองว่ามีโอกาสขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ก็ชิดกรอบเทรดด้านล่างแล้วในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยมี High นะครับนี่ High สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็ Low เนี่ยสังเกตดูว่ายกขึ้นยกขึ้นตลอดเลยนะมาดูว่า low นี้จะเป็น low ที่ยกขึ้นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าแท่งนี้ก็กลับตัวค่อนข้างสวยงามนะครับก็มารอลุ้นกันว่าจะ ตลาดบ่ายนะครับจะสามารถพุ่งขึ้นมาแล้วทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะครับแนวต้านก็อยู่ที่ประมาณ 1.10500 นะถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วยืนบนนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวรอย่อแล้วก็อัด buy เพิ่มอีกนะครับ เราวางแผนกันดูนะแต่ว่าถ้าทุบลงมานะครับแนวรับวันนี้ก็ให้ไว้ที่เดิมเลยครับ 1.09300 ครับ 1.08700 แล้วก็ 1.08400 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านก็ที่เดิมครับ 1.12300 นะถ้าไม่ขึ้นมาแนวนี้ก็ยังไม่ปิดกำไรนะครับ <laughs> รอไปก่อนครับรอไปก่อนเพราะว่าได้ GU มาแล้วนะครับก็ถือว่าตุนกันไปตุนกำไรไว้ก่อนนะครับไปดูคู่ต่อไปครับ GBP USD นะครับวันนี้ต้องบอกว่า Hashtag นะครับ GU สวยน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับผม ค่อนข้างสวยงามนะครับราคาพุ่งขึ้นมานะครับจากชุดที่เราเข้ากันเนี่ยถือว่าค่อนข้างไกลนะคุณผู้ชมประมาณ 2,500 จุดเลยนะ ใครที่ถือมานี่ก็แบบอิ่มๆกันเลยอะขนาดผมถือแค่แบบ 0.05 0.05 เองแค่ไม่กี่ไม้ครับปิดเป็นพันดอลเลยอะช็อตเนี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกำไรก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับอ่ะแท่ง day มาดูแท่ง day กันหน่อยครับสำหรับ time frame day เนี่ยเป็นกระทิงเริ่มมาแล้วนะครับกระทิงเริ่มมาแล้วแต่ว่า moving average ใน H4 เนี่ยจริงๆตัดกันขึ้นมาตั้งแต่ 1.30800 นี้แล้วนะแล้วก็ทุบลงมาอีกทีนึงแล้วไม่หลุดตรงนี้ก็ขึ้นยาวเลยนะครับทีนี้ถ้าจะหาจังหวะเข้าเนี่ยต้องรอย่อลงมาก่อนนะครับคุณผู้ชมเข้าจุดนี้ก็ยังคงเสี่ยงอยู่นะครับ มา รอแนว สวยๆหน่อยก็สัก 60.8 อีกรอบนึงนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ย่ออาจจะย่อไม่ถึงอาจจะมาแค่ประมาณ 38.2 ก็เป็นได้นะครับ โซนนี้แล้วกันครับโซนนี้แล้วกันชิดกรอบเทนด้านล่างด้วยนะเดี๋ยวหาจังหวะ follow buy กัน โอเคครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปต่อเลย sell ได้หรือเปล่าโค้ชไปดูกันครับ แนวต่อไปจะอยู่ที่ 61.8 นะแนวนี้ขอขยับขึ้นมาเป็นโซนนี้แล้วกันนะครับ แนวนี้พอได้อยู่นะครับ ชิดกรอบเทนด้านบนตรงนี้ด้วย โอเคให้ไว้3แนวแล้วกันนะครับแนวต้านวันนี้ อ่ะเรียบร้อยครับผมแนวรับครับ 1.32 100 ครับ 1.31 800 แล้วก็ 1.31 100 นะครับโอ้ห่างกันค่อนข้างไกลเลยนะ <laughs> แนวรับสุดท้าย ขยับขึ้นมาสักหน่อยดีกว่าสัก 1.31500 นะครับพอเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้ โซนนี้นะครับน่าสะสม buy นะส่วนแนวต้านครับ 1.33 900 1.34 200 แล้วก็ 1.34 500 นะครับถ้าพุ่งขึ้นมาโซนนี้ก็เดี๋ยวรอหาจังหวะเล่น sell นะครับเล่นรอบสั้นๆกันนะครับน่าจะมีจังหวะย่อได้อยู่เนาะ โอเคก็ลองวางแผนกันดูนะครับแนวรับแนวต้านตามนี้เลยวันนี้ ไปดูคู่ต่อไปกันครับ XAU USD ครับผมสำหรับราคาทองคำนะครับเมื่อวานผมแทบไม่ได้เฝ้าทองคำเลยนะพอดีไปดูคู่ EU กับ GU นะครับก็เลยพลาดทองคำไปเหมือนกันนะครับ ก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเต็มหลอดนะครับ1923 แล้วนะพุ่งมาประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับ 1,200 จุด มาเดี๋ยวมาดู ต้องวางกันใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มันไม่ใช่กรอบนี้แล้วนะครับผม <laughs> มันจะเป็นกรอบนี้แทนนะครับผม นี่พอได้อยู่นะครับ ฟืบ อ่ะรอดูว่าแนวรับนี้จะอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าหลุดลงมาอีกก็เดี๋ยวเจอกันแนวรับด้านล่างสุดท้ายนะครับ1915นี่ไม่ใช่ละก็ประมาณนี้3โซนนี้นะครับแนวรับ1906 1900แล้วก็1894นะครับแนวรับสำหรับวันนี้นะ ก็พอเล่น buy รอบสั้นๆได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วยืนบน 1940 ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็เดี๋ยวรอย่อ buy นะครับ เพราะว่าจริงๆ แนวต้านสำคัญของรอบนี้เลยเนี่ย ผมมองว่าเนี่ย 1940 นี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันพุ่งขึ้นมาแล้วยืนบนนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ มีโอกาสขึ้นต่ออีก 5,000 จุดนะครับ ต้องรอ confirm ก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็ไปได้ 2 ทางครับพอๆกันเลย ก็ให้แนวต้านไว้ที่เดิมแล้วกันนะครับ ถ้าไม่สูง ถ้าไม่ขึ้นมามากกว่า 1960 นี่ผมก็ยังไม่ sell นะ <laughs> มันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็ลองวางแผนกันดูนะครับ แนวต้านผมให้ไว้ 1958 1965 แล้วก็ 1971 นะครับผม ส่วนแนวรับครับ 1900 1906 1900 แล้วก็ 1895 นะครับ ลองวางแผนดูครับ ไปได้ 2 ทางพอกันเลยอะตอนเนี้ย <laughs> โอเคปะดูคู่ต่อไปครับ USD JPY นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าพี่ UJ ของเรานี่ ชอบเร่งเครื่องนะฮะ <laughs> ชอบเร่งเครื่องจะจัดเลย เพราะว่าไม่มีแท่งย่อให้เลยนะครับโอ้อารมณ์คล้ายๆแบบเรา buy EA กันมารอบนั้นเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ดูจาก time frame day นะครับ ตอนนี้ RSI มา 83 แล้วนะฮะ ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู week กันสักหน่อยนะครับ week ก็อยู่ที่ 77 แล้วนะครับผม แต่ week เนี่ย ยังไปได้อีกนิดนึงนะฮะปะเดี๋ยวไป ดูแนว Fibonacci กันสักหน่อยครับ ตอนนี้คือพุ่งขึ้นมานะครับ สูงกว่า 78.6 นะครับ 119,800 ตรงนี้เนาะ แล้วก็อยู่ในโซนนี้เรียบร้อยแล้ว ในกรอบนี้นะครับ ถ้าราคาจะไปต่อเนี่ย แนวต้านต่อไปเนี่ยที่จะมีโอกาสขึ้นไป test นะครับ ก็คือประมาณนี้ 88.6 นะครับ แนวต่อไปของ week เนี่ยจะอยู่ที่ 122 นะครับ จุด500ห่างจากราคาปัจจุบันประมาณเท่าไหร่ครับ ลองวัดดู 1,400 ชิวๆเลย นะครับ ชิวๆเลย ก็ <laughs> มารอดูกันต่อว่าจะยังไงต่อนะครับสำหรับคู่ของ UJ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็วางเป็น sell limit ไว้รอนะครับ จริงๆ ชุดนี้นี่ก็ sell มาเยอะแล้วนะ แต่ก็ขึ้นมาชุดนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามันไปต่อก็เดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกชุดหนึ่งที่ชุดด้านบนตรงนี้นะครับ คือผม MM ได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้มันโดนลากจากชุดแรกมาประมาณ 3,000 จุดอยู่เลย จริงๆผม MM ได้ประมาณ 20,000 จุดนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวถ้าขึ้นมาจุดนี้ก็ยังคงอยู่ในแผนอยู่นะครับ ก็ ใครที่พอร์ตยังไหวนะ ก็เดี๋ยวรอด้านบนนะครับ แต่ว่าใครที่พอร์ตไม่ไหวนะครับ ตามที่ผมแนะนำเลยก็คือให้หาจังหวะ hedge เนาะตอนที่ราคาเบรกกรอบนี้ไปแล้วนะครับเรา hedge ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็ตลาดกระทิงยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ แต่แนวต้านก็ใกล้ใกล้จะถึงแนวต้านสำคัญแล้วนะคุณผู้ชม อึดใจอีกอึดใจหนึ่ง <laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในกรอบ day นิดนึงครับ แล้วก็วัด extension ของชุดนี้ จริงๆชุดนี้ก็ 261.8 นะครับอาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะ อาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าถ้ามันพุ่งขึ้นไปต่อนะครับก็ไปรอลุ้นกันที่ 112,500 นะครับของชุดนี้อันนี้คือสุดๆแล้วแหละนะครับอาจจะเกินได้อีกนิดนึงนะครับบวกลบอีกประมาณ 1,000 จุดก็หาจังหวะ MM กันดีๆนะครับ <laughs> คู่นี้คือแรงจัดๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันย่อมาละโค้ดมันย่อมาเนี่ยมันจะมาที่ราคาไหนนะครับ ไปดูแนวฟิโบนัชชีกันนะครับ ถ้าเกิดว่าย่อมานะแนวแรกเลยนะครับแนวแรกเลยที่จะ take profit นะครับอาจจะปิดกำไรก่อนบางส่วนนะครับหรือว่าพอร์ตไฟฟ้าแล้ว แบบกดดันมา ทั้งอาทิตย์แล้วนะครับโอ้อยู่กับพอร์ตแดงมาแบบไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยถ้ามันย่อมาโซนนี้ก็อาจจะหาจังหวะเก็บทำรอบปิดออเดอร์ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็แนวรับแรกนะครับ 23.6 ครับ 119,700 ครับแล้วก็แนวรับที่2ครับ 119,200 แล้วก็แนวรับที่3 118,600 นะถ้าย่อมาโซนนี้ก็ โทษนะผมถ้าเกิดว่าย่อมานะครับก็มีโอกาสจะเข้ามาวิ่งในกรอบโซนนี้ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเด้งขึ้นมาต่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ลองวางแผนกันดูนะครับ UJ คิดว่าใกล้แล้วแหละนะครับ ใกล้จะลงเหรอไม่ครับใกล้ <laughs> เราเล่นครับเราเล่น ใกล้จะจบแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วขาขึ้นนะรออีกนิดนึงอีกนิดนึงประมาณ 112,500 นะครับ ไปต่อไปครับ AUD USD ครับพี่ A ของเราก็พุ่งขึ้นมานะครับจริงๆก็ไม่ผิดคาดอะไรนะเพราะว่าคู่นี้เทรนขาขึ้นนะค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วเนาะจริงๆถ้าไปต่อนะครับแนวต้านที่วางไว้เนี่ยของวันก่อนนู่นเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมา test ถึงแล้วนะห่างจากราคาปัจจุบันอีกแค่500จุดเองนะครับแนวต้านแรกเนี่ย 0.75100 ครับแนวต้านที่2 0.75500 แล้วก็แนวต้านที่3ครับ 0.76 นะครับผม แนวรับก็ให้ไว้ที่เดิมครับแต่ว่าอาจจะต้องขยับขึ้นมานิดนึง โซนนี้ครับแนวรับแรก 0.73400 นะครับถึง 0.72700 นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นมาโซนนี้ใครที่แบบยังไม่มีออเดอร์แล้วอยากแบบหาจังหวะเก็บ sell สั้นๆนะครับก็รอไป sell ตามแนวต้านได้นะครับน่าจะมีรอบย่อได้อยู่ ป่ะคู่ต่อไปครับ NU นะครับจริงๆ NU ก็วิ่งคล้ายๆกับ AU เลยนะครับแต่ว่าผมให้กรอบแนวต้านไว้ค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชม ก็ให้แนวต้านไว้ที่ 0.7 0.70600 เลยอ่ะอีกเท่าไหร่ อีก 1,000 จุดนะครับจากราคานี้ถ้าเกิดว่าขึ้นมาถึงก็เดี๋ยวลองพิจารณากันดูนะครับอาจจะหาจังหวะสะสม sell ก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครที่ติด UJ ติด EU อยู่ก็ยังไม่ต้องเข้าเพิ่มนะครับให้เราเทรดแค่คู่2คู่ก็พอเนาะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ 0.70600 ถึง 0.71300 นะครับอันนี้เป็นแนวต้านของ NU เนาะส่วนแนวรับครับที่เดิมเลย 0.7 โทษผม 0.67900 นะครับถึง 0.67600 ต่อไปเป็น UCAD นะครับก็ตามคาดเช่นเดิมนะอันนี้ก็ลงมา test แนวรับโซนนี้แล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าไม่เด้งจุดนี้นะครับเตรียมไหลลงต่อนะครับ เตรียมไหลลงต่อก็มาเจอกันที่ 1.25 นะครับกับ 1.24700 นะวันนี้มีโอกาสลงมาถึงค่อนข้างสูงนะ ก็รอติดตามราคากันดูครับ ต่อไปเป็น UFUNG ครับก็อยู่กลางๆเลยนะครับแนวต้านแนวรับที่เดิมเลยนะครับแนวต้านเจอกันที่ 0.94400 นะครับ 0.94700 นะส่วนแนวรับนะครับ 0.92200 กับ 0.91900 โอเคมีอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะใครที่พลาดนะครับหรือว่าตกรถคู่ EA ไปนะตอนนี้ราคาลงมารับแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้แถมให้นะแถมให้ก็คือลงมา test กรอบนี้นะครับถือว่าลงมาค่อนข้างสวยนะครับจริงๆจุดที่เรา MM เนี่ยอีก 2,000 จุด น่าสนใจนะคู่นี้น่าสนใจถ้าเกิดว่ามันไม่ เขาเรียกว่าไม่หลุดลงต่อแล้วจบตรงนี้เนี่ยอันนี้คือ1นะครับอันนี้2นะ เตรียมขึ้น3นะครับคุณผู้ชม target ต่อไปเนี่ยที่ราคาจะไปเนี่ยผมมองว่า ต่ำๆเลยก็ นี่เลย เนี่ย 161.8 นะครับ 1.56700 แต่ว่าถ้ามันพุ่งขึ้นมาต่อแรงๆจริงๆถ้าเกิดว่า3เท่ากับ1ก็จะมาที่เท่าไหร่ อาจจะมาโซนนี้ก่อน อ่ะประมาณนี้ โอเคอันนี้น่าเริ่มสะสมน่าเริ่มสะสม buy แล้วนะ buy ครับโทษ <laughs> น่าเริ่มสะสม buy แล้วนะครับชุดนี้เพราะว่าจุดที่เราจะรับกันเนี่ยถึง low นี้นะครับอีกประมาณ 2,000 จุดถ้าหลุด low นี้ไปก็ cut ทิ้งนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าพุ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โห 8,000 จุดนะครับ target เราก็4 ต่อ 1นะครับ TP 8,000 ถ้าเสียก็ประมาณ 2,000 กว่าอารมณ์ประมาณนี้ครับน่าสนใจนะใครที่ยังไม่มีออเดอร์ก็ไปจัดกันได้นะครับโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของวิเคราะห์กราฟเช้าสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับเราไปดูเชิงข่าวกันนิดนึงนะคุณผู้ชม ไปฮะวันนี้สำหรับข่าวนะครับก็มีกล่องแดงนะครับของ GBP ตอน 14 นาฬิกานะครับผมแล้วก็ 19 นาฬิกานะครับก็เป็นกล่องแดงเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้นะครับเฟดนะครับลุงชารอมพาวเวลนะครับ จะขึ้นมาพูดอะไรบางอย่างอีกแล้วนะก็รัดเข็มขัดกันให้แน่นนะครับมาดูว่าลุงจะมาพูดอะไรนะเกี่ยวกับนโยบายการเงินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์น่าจะค่อนข้างผันผวนนะวันนี้ โอเคถือว่าเป็นข่าวที่ตามคาดเหมือนกันนะเพราะว่าดูจากกราฟเทคนิคแล้วอ่ะจริงๆคู่ EU เนี่ย มันต้องวันนี้เท่านั้นนะ <laughs> มันต้องเลือกทางวันนี้เท่านั้นแล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่ามันจะไปต่อเนี่ยมันจะออกข้างไปกราฟมันจะแบบยังไงอะเราก็ต้องไปหาโลใหม่ทีมันจะไม่ค่อยสวยนะครับพองั้นเนี่ย เลยมองว่าถ้าไม่ทุบวันนี้เนี่ยก็ต้องพุ่งขึ้นไปไฮด้านบนเท่านั้นนะเนี่ยก็เดี๋ยวไปรอลุ้นจากแรงข่าวคืนนี้กันนะครับราคาทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ดอลลาร์อ่อนเนี่ยเตรียมบินต่อนะถ้ายืนบน 1940 ขึ้นมาได้นี่บินต่อทั้งอาทิตย์เลยอะ <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้มาก็เตรียม new low ใหม่นะครับ อีก 4,000 จุดเหมือนกัน ก็ รัดเข็มขัดกันให้แน่นนะครับคุณผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ คลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ พอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ